อันนี้เป็น ส้มตำนะครับร้านนี้ น่าอร่อยเหมือนกัน ซุปหน่อไม้ มี หมูปิ้งนมสดนะฮะ หมูปิ้งพะแนงด้วย แล้วก็สาย ซูชิก็มา อันนี้เป็นน้ำมะนาวปั่น มีเขียดด้วย ภาษาเมืองนะฮะ อันนี้เป็นขนมถังทอง ผลไม้ก็มีนะฮะ นี่ โลละ15 บาทเองนะมีมะขามด้วย ที่นี่เขามีขันโตกให้นั่งด้วยนะ นี่ อันนี้ส้มตำแซ่บนัว
แล้วก่อนเลยลูกค้า
ก็มีปูม้าด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นอาหารเมืองนะ นี่อาหารเมืองก็มา ปลาเผาวุ้นเส้นนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นของเมืองนะฮะ ก็จะมีกบมีเห็ด มีหน่อไม้นะ20นะครับ นี่ก็จะเป็นผักนะผักสด
ยังบ่ได้เตือนเนาะ
เป็น ลูกชิ้นฮอทดอกนะฮะ มีขนมครกด้วยนี่ขนมครก ทำสดๆเลย น่าอร่อย มะพร้าว มังคุดเป็นลูกผลไม้ อะโวคาโดนะฮะกิโลละ80ฟักทอง ก็จะมีไข่ทรงเครื่องนะฮะขนมจีบ ขนมจีบอย่าจีบเรานะ ครับ สายข้าวซอยโบราณก็มีนะฮะ มีข้าวหมากนะข้าวหมาก อันนี้เป็นผ้าทอไทยลื้อธรรมชาตินะครับ มีเสื้อผ้ามือสองก็มีนะครับ หรือเป็นของท้องถิ่น นะครับ ตลาดที่นี่มีทุกวันศุกร์เสาร์นะครับผม มาเยี่ยมชมกันได้นะครับอยู่ที่ตลาดล่างนะฮะอำเภอPuaนั่นเอง มะลาก็มี หรือว่าเป็นสายลูกชิ้นก็มีนะฮะลูกชิ้นก็อร่อยนะครับมีเด็กๆมาซื้อเต็มไปหมด นี่ บัวลอยก็มีนะฮะแห้วก็มีนะฮะ มีขนม ปลาเผาก็มีนะ
แม่จะซื้อไปยัง
ไก่ทอดนะฮะไก่ทอดพริกไทยดำ
ข้าวโมเลนค่ะชุดละ20 บาทค่ะ
กล้วยทอด
โมเลนค่ะ
โมเลนะฮะ7 ชิ้น 20ก็มีนะครับ อันนี้ก็เป็นโดนัทนมสด
โดนัทนมสดครับกะหรี่ปั๊บ
ทำสดใหม่ด้วยนะฮะ
มะพร้าวน้ำหอม
ขนมเค้กไข่ไต้หวันนะนี่ไข่ไต้หวันก็มี <laughs> ไปโปรโมท พี่เจ้าของร้านใจดีมากนะครับ ขอบคุณครับ แบบแกงเห็ดรวมก็มีนะแกงหน่อไม้ เป็นตรงนี้เป็นวัดปรางนะฮะสามารถมาจอดมอเตอร์ไซค์ได้นะครับเข้ามาทาง ซอยเล็กๆตรงนี้นะครับ ที่จอดรถกว้างนะฮะรถยนต์ก็สามารถจอดได้หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม ส่วนนี้เป็นทางเข้าจากทางอีกด้านหนึ่งนะของตลาด ข้าวคลุกกะปิก็มีนะครับ สายข้าวคลุกกะปิ หรือว่าเป็นเข่ง คั่วกันเองนะฮะ นี่ น่ากินนะอันนี้แหนมหมูนะ มีพริกเทดำเห็ดหอมหนังหมูนะฮะ ปังฮอกไกโดนะครับนี่ สายมะพร้าว ปั่นก็มีนะฮะแตงโมปั่น หรือว่าถ้าอยากกินก็มีสายปลาหมึกนะ เห็นไหมหมดแล้ว โรตีก็มีนะครับโรตี อันนี้ปลาส้มกวานพะเยานะมาจากจังหวัดพะเยา เป็นจังหวัดใกล้ๆ มีปลาเผานะ ส้มตำก็มีนะสายส้มตำ ส้มตำร้านระยำนะ <laughs> ชื่อร้านเขานะ มีขนมสอดไส้มะพร้าวก็มีนะครับ นี่ ของชอบเด็กๆนะฮะ มีกว่างด้วยนะ
เอาอันไปเนี่ยไปขึ้นตายเนี่ย
เป็น ในจังหวัดกว่าง กว่าง
เป็นเลยจ้า
<laughs> นี่ ของเมืองนะของเมืองมีเนื้อทอดด้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยขนมของเมือง มีแบบแนวยำก็มีนะยำไส้ตันยำตีนไก่ยำมาม่าก็มีนะ จิ้งหรีดทอดก็มีก็มานะ สายกินห้ามพลาดนะฮะ ต้องมาให้ได้นะครับอำเภอปัว ตลาดล่างนะฮะ ของกิน เยอะมากขอบอก ใส่อยู่ เดียวก็ได้ มาหรือว่าใครอยาก มีตะไคร้ด้วยนะครับตะไคร้ อันนี้คืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้จัก แปลกๆมีมะพร้าว ลำไยก็มี เฉาก๊วยนะฮะเฉาก๊วยลาวาก็มีแก้ว25 บาท วันนี้วันศุกร์นี่คนจะเยอะหน่อยเพราะว่า เป็นวันหยุดนะฮะตอนเย็น นี่น่าจะเป็นหนังนะครับ หนังก็มีโลโวก็มี ที่นี่ถุงเท้าขายเป็นมัดนะครับ <laughs> มัดละ30 บาท
มัวตัวหมดเลย
หมูปิ้งก็มีนะครับหมูปิ้งข้าวเหนียวก็มี นี่ของหวานก็มีนะ ของหวาน
บ่นเฉยๆว่าอยากทำอยากกินแกงไตปลา
แล้วก็มียำขนมจีนนะฮะ40 บาทเอง อันนี้เป็นปิ้ง ย่างนั่นเองเสียบไม้นะฮะ แค่10 บาทได้ยำฟรีนะฮะร้านนี้ มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ที่นี่เขาจะมีคนฟ้อนเต้นด้วยนะครับ อันนี้เพิ่ม สายขนมปัง อร่อยนะครับยำเนยน้ำตาล10 บาทเอง อันนี้ยำหมูยอชุดละ50นะฮะยำหัวปีก็มี สายทาน น้ำพริกก็มี แม่ค้าเขาใจดีครับร้านนี้ฝากด้วยแล้วกัน อย่าลืมนะครับห้ามพลาดนะครับของกินผลไม้ก็มีนะเยอะแยะเลย นี่อันนี้ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นนะฮะใหญ่มากเลยนะครับดูนะครับใหญ่มากจริงๆทำสดด้วยนะครับ ใช่หนึ่งอันอิ่มเลยนะครับ มาอุดหนุนกันให้ได้นะฮะร้านอยู่ตรงวงเวียนพอดีเลยนะครับ ใช่ครับ อันนี้เป็น ชีสเค้กนะครับตัวชีสเค้กทำสดใหม่ อยากได้รูปอะไรบอกพี่เขาได้นะครับ <laughs> อันนี้ เขาเรียกว่า สปาเกตตี้ โคโบนาร่า
ทอดไหมครับไม้ละ3 บาทครับ
นี่อันนี้ไม้3 บาทนะฮะ เป็นห่อได้เป็นกับแกล้มอย่างดีนะครับ ส้มตำยำสิ่งนะตรงนี้ ยำซิ่งส้มตำยำซิ่ง สับปะรดภูแลก็มีนะฮะจริงๆแล้วสับปะรดนี้เป็นพันธุ์ของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ตัวละ100ครับปลาเผาตัวละ30 บาทครับ ไม่ได้นะ อ๋อแล้วไม่ชอบไม่ได้
ปลาเผานะชุดละ100
ปลาเผาตัว100เดียวครับ
ตัวละ100นะฮะ
ตัวโตๆนะ
มาอุดหนุนกันด้วยนะครับอยู่ตรงวงเวียนพอดีนะครับ น้ำปั่นก็มีนะครับ ผมบอกเลยจริงๆสายกิน ห้ามพลาดนะของสดใหม่ มีให้เลือกทั้งสองฝั่งเลยนะ โอ้โหสุดยอด มีมันด้วยนะอันนี้เป็นปีกไก่เขย่าชิ้นละบาทมีหนังไก่ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นลานนั่งนะฮะมีขันโตกให้นั่งนะครับซื้อ อาหารมานั่งทานได้นะฟรีนะครับผม เดี๋ยวยังไงต้องขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าขอไปหาซื้ออะไรมาทานก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ